ต้มเต็มมันน่ะ
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมาเด
ตาแซ่บแต่
้ อ
ง่วยยอดมันบางใหญ่นี่เอาตะโกเนี่ยมาตื่มแล้วก็ชื่อมาแน่ยอดหนึ่ง กับแนงปลาเด้อกูปลาเด้อกูบ่ไหวมันเลยมันดึงกูไปเลย
ตัดเอาอีกแม่มันถ้าจะหายเป็น
ปืนเอาอยู่พี่กูจะมียังนะนี่ เอาอยู่นะโคเดียวนะ ไป ตึกเขาเอามาจกหรือบ่
เลี้ยงน้องเองก็เสือละเนาะช่องเนาะเฮ้ยบ่พอ
บ่
โอ้ยคือกันนะ
ใกล้ๆจะชกเอ้ย
เสือละยอดทั้งยอดนั่นแหละ
คือกันกับของเฮานะ
หัวโคกก็แล้ว
บางในกัน
เอาขาวหรือดำ
บ่พอได้แกง
เอาขาวดำขาว
มึงที่เขาหน่อยโจกบนเลยเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เสือละเนาะช่องเนาะ
มาชดมา
ขาวดำขาว
อุ้ยลูกเอ้ย
เอานะถ้วยมาเท
เด็ก
ป้าถวยก่อน มา
แม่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 
ฝีมือหมอดาวบ่น่ะ
แม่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 ได้มาจูบให้
ฝีมือ เสียงดาว เสียงบ่หรืออีหยังเอ้ยไปสู่สมมุติบ้านเฮาเอิ้นน่ะเด้ฮะ
จัว จัวหัวห้องเสียงอยู่จัวกันละ
ห้องเสียงเด้ ห้องเสียงปานใดแล้วห้องเป็นจั่ว
สบายดีพี่น้องอุ้ยสุด
มาห่วมเที่ยง
มาห่วมอันเที่ยง
จะเอาขึ้นได้บ่
พาเจดำมาเล่นน้ำน้องเหนือ
เฮ้ยมาห่วมเที่ยงคือห่วมบ่ายเฮ้ย
ช่วงบ่ายบ่
จังหวัดตอนนี้จักโมงอะ
เนาะสิบายแล้ว
ก็เอาขึ้นเนาะ
ใกล้สิบายแล้ว
บ่เพิ่น
เอาเบิ่ง
อยากพ่อเพิ่นบ่นั่นน่ะ
อาศัยมันให้มันกินอยู่ว่าอู้
เอ้ยฮอดนะชู
เบิ่งอาศัยหัวให้คนกินก่อนเด้อตัวอะไร
เออ
ข้าวข้าว
ยุบเลย
เออ
ข้าว
เออ
แซ่บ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 
แกงหน่อไม้ใส่ผักขา
กินบ่
เอ้ย
สบายดีพี่น้องมันเด้อสบายดีพี่น้องกินเปล่าเด้อ
กินข้าวกินข้าวสบายดีปะลุง
คนบ่คน คนบ่คนมาแกล้งหน่อไม้แต่เก่าเฮ้ย
คักเป็นยังเลย
การได้กินแกงหน่อไม้น่ะสูเอ้ยสั่นหัวเข่าใส่
หน้ายุบหลัง เดี๋ยวนางท้องรองอยู่สิ
ใหญ่มากเลย
ห่วงเขาพ่ออยู่บ่หำ
ยังอีกอย่าง
เป็นไดดาว
ยังไงก็เสียง
เป็นได
แซ่บ
เดี๋ยวมา
เอามาอีกบ่วง
กินไหมเหี่ยว
อ้าวเออนี่พูดกลัวหัวเรียบแล้ว
เข้มบ่
อ้าวเอ้ยมันสิลวกนะ
เฮ้ยดักละฮะ
มันฮ้อนนะ
เอ้ย
มาจูบฮะ
จูบให้กินทอน
จงอันตัวตรงมันละให้
โอ้ยหมอ
ต้มกับบ่กินได้ มันต้องกินตัวแกงนำ
กูก็เลยบ่วงน่ะ
มันบ่แซ่บบ่นัวเนาะ
มาจากคัน เมื่อกี้
สดบานี่
มาคันตักเลย
กินแล้วมั้ง
โอ
บ่โง่คือ้เก่า
สวัสดีพี่น้อง
หมกกูคือเก่าบ่วงก็ได้ มันเจ๊เด้อ
กินกิน
ยังอีกอันหนึ่ง
ว่าจะอันอะไรน่ะ
สอง
อืมเพื่อนมันอยู่พี่เลย
เซลแนวโค้ง มันยังอ่อยนะนอนอยู่พี่เลยบ่พัดแต่อันนั้นนะบ่ได้ทิ้งทิ้งลงนอนผู้เลย
ขึ้นมาแล้วก็ไปแล้วก็ไปหาทัศยาตแล้ว
กลางเวียนละไปคำมาละมาชาวญาติละเดียวนี่นะ
ทัศยาตแล้ว
โอ้
ไปได้แล้ว
เออกินได้แล้วผักคะ
สวัสดีเด้อพี่น้องอยู่
ครับ
กิน
เทียงหนองน้ำ
เด้อพี่น้องเอ้ย สบายดี
จะไปเป็นลูกเต่าลูกชิดบ่
ยังเป็นลูกยังกินเบิด
ดาม
ลูกเก่าเก็บหัวเข่านะ
ลง
นะ
ไป
อีหลีนะคะมันเป็นไรมื้อแล้วไปซักยานำมัน หมอน่ะเศร้า
เอาไปสักยามบ่ไปบ่
คันกินกินแล้วมันบ่ลงหั่นเด้
หืม
สิมานอนก็จุก็จุมัน
จะมานอนคุดอยู่บ่
กินแล้วบ่ลงต้องซักเอาได้
อืม ชักกระยานเข็ม
ไข่มัน
โอ้
โอ้ย
แข็ง
ย โอ้ย
มันสิไปเจ็บสำบอกมืออยู่เนาะ
หัวใจมันลวกดิ
อ้ายบ่ยานฮะกินกับบ่ยานยังกับบ่ยาน
มันสั่นปะ
อย่าเลยครับเก็บ
อีแม่ผัดอันย่านยาเม็ดยานั่น
บ่ยานบ่
มากินข้าวในลูกกินแกงมา
เฮามันเคยผ่านมาแล้ว
ไปเลยอยากให้หมอซักให้โลดบ่ได้แล้วโลดบ่
เดี๋ยวละ7 มิลท่านยังได้กินมาแล้ว
ความเพิ่นใจนั่นให้กูตายดีกว่าให้กูกินยาเพิ่นผัดว่า
ว้ายยอมตายเลย
ความเว้าแล้วน่ะ
กินแล้วบอกกินไปเลย
เราญาติละแขะ
ไปหาหมอหมอยาหายแล้วบอกกินได้
มันเชื่องไว้
เราเห็นซื่อๆว่าขออนุญาตนำเรายังขยโยหะ
ไปซักเลยแล้ว
เฮาเคยแม่นเฮาบอกเฮากินบ่ได้เฮาตายแล้วเฮาบ่ยังบ่ได้ซ้ำ
เอ้ยเอาลงอีกแล้วนะ
เอ้ยสู้กันนั้นแล้วเราจังบ่ทุเลาอีแม่แล้วเรากินยาบ่ได้
เฮากินตั้ง 6 เดือนยาน่ะเฮาจะย่างไปนี่
เอ้ย
ไม่ให้ลูก
แหงว่าแหงอีก
กินยาบ่ได้เฮาไปแต่เฮิงเฮาจ่อยตะกี้น่ะ
ไม่เหมือนไม่ใช่
เออแม่นอยู่
เนาะ
แล้วเพิ่นตุ้ย
จ่อยลงจ่อยลง
อืม
เขาได้พาไปสวรรค์ผู้ไปกวด
โห
แซ่บแซ่บแซ่บ
ว่า
ยัง
เพิ่นไปหาหมอก็เรากันให้กูกินกูบอกไปได้เรา
อืม
มันมีระยะเลย
เขาใส่ให้นะเฮ้ยใส่น้ำเกลือนะแค้นขางนี่ไข่เปลี่ยน
อืม
กินข้าวเช้ากับต้มไก่แต่เฮียนยาย ยายงานนั่นลูกชายหลายยายเงิง
ยังทันอยากอีกบ่
ทั้งกินทั้งอยากเฮ็ดเวียกเลยื
อ
เมื่อยลุกหลายเทื่อละยะ
ม
อืม
หลายเทื่อลุกหลายเฮ้ย
เจ้าน้ำต้มนะใส่ปากนะ
อืมเบิ่ง
อืม
อีเนยนัชชาก็มักผักคาเนาะสู
รอบมันก่อน
อืม บ่อยากอยู่เพิ่นนี่แหละ
โอ้
เอาหูด หน่อยไปนอนเนี่ยเอาไปซักยาจะหืดแล้วเฮ้ย
โอ้มื้อนี้บ่ฮ้อนเนาะ
อากาศเย็นเนาะ
เออสีเละสีเย็นๆครึมๆจักหน่อย
คนสิตกแหล้ว
เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตก
อืมอืม
แต่ว่าบ่แห้งพี่น้องเอ้ย
อืม
มันจะจับปอดมั้ย
พออีโพะ
ยังหามันมาแห้งๆอยู่เดียวนี่นะ
มันจะจับปอด
คนเลย
หัวยายแปรจนได้อึ่ง11โตว่าซั่น
อ่ะ
เมื่อคืนนี่นะ
หัวเพิ่นบอก มันตัวใหญ่ๆเหรอวะ
ถ้าแม่นมันเฮิงนะห้วย แห้งอยู่หักบ่เฮิง
มาลงหอน
ทางเฮาน่ะบ่ฮู้เมื่อฝนตก
อืม เฮาหากสินอนบ่
อืม เตียงกับลูกลูกหลานมานอนนั่งเมื่อคืนนี่
นอน
ไป
เขามานอนนำเจ้าบ่
อืม เอาแพทเดินเขามานอนพี่
มานอนนำแล้วก็ไปส่ง
อืม
บักฮำก็พอบักไก่ได้ไปส่ง
อืม
ดีแท็กไปส่ง
ตาได้
อืมแล้ว
หาพอง
อืมรถเมาน่ะ
บ่แม่
อุ้ยอุ้ย
เอา
ปิดใจแล้ว
จำเขาใส่ปากหากินอยู่บ่
จำน้ำต้มนะ
ตักตักเบิ่งแมวบอกมา
ไอ้ลูกเอาแม่หายแม่แพงลูกเอาแม่
ตัก
นี่เอาตัวนี้มาใกล้ๆนี่เอาตัวต้มนะ
แพงแม่แพง
ศูนย์
อืมอืม
เอาไปแม่มะเขือน่ะ ยุบไปสิไปปลายังไหวยัง
อืมมันจังเย็น
เอามากินจนเอาเปิดตู้เย็นด้วยนี่
นะตักต้มนะ
อ้าวเดี๋ยวแต่ลูก
อืม
ตักลงไป
สดรส
มันหมักตัก
ปตาเสี่ยงจะแกงหน่อไม้พี่ได้
ของแนวหมักคุย
เบอร์เขา
เพิ่นนะ
พูด
อืม
เอ้าป้าป่าก็ขึ้นบ้านนี่
ใกล้แล้ว
เอ้าสองเถื่อ
เออ
อืม
อืมจุดต้นนี้เจ้านะบาทเนี่ย
เอาแกงเกี่ยว อ่ะ อืม เยอะ ใส่ไก่ปะ
อันโตบ่มาเพิ่นก็บ่อยากอันสูตรพ่อเพิ่นได้
สดแล้ว
ตุนแล้ว เฮาห่วงได้แห่งเห็ด
เอาเอาแห้งปลาโล
ตุนไอแล้ว
เอ้ย
เสือได้เปื่อนบ่ละครับ
จ้าไหม
บ่ห้ามบ่เพชรบ่ เอ๊ะ
อยากกินน้ำบ่
หมูดำตาแดง
จ้า
กินน้ำบ่ มาขอเที่ยวหา
ไปที่นั่นน่ะกลับบ้านแล้ว
มาสิเมื่อมื้อนี้ มื้อแรกจังหน่อยนั่นแหละ
อืม
ก็ไปแล้วเนาะ อาจจะมือบุญผู้
เจ้าไปเจ้ามาบ่
สี่หาคืนเนี่ยเขามานอน
ลงเลยลงเก็บ
ว่าพังเบิ่งว่าจะแม่เพียนหางานให้
แต่งงานกันบ่
โอ้ยน้องขับไปเยอะติงดอก
จะได้เฮ้ยมาไป
ไปไก่ใช่เนาะ
ไม่ใช่มันนอกก็บอกว่า
ไม่ถึงเงินเนาะหยาดเนาะ
จดบัดนี้
เอาแป้งผมจะก่อน
จด
ผมเป็นจะเอาแค่ มันลงมา
จด
น่าจะมือแป้งผมก่อน
จะแม่นมักสุดดิ เจอก็เจอกับปากเจะคล้าของน่ะติ
สดมาให้สด สดเองสดเอง
อยากป้อนแต่หมู่
ต้องเต้นของบรรยากาศติ
อืม เช็ดกับปากตัวเองนะก็ใส่
คือสิจมเลยมันเคยไข่มันชั่วอยู่หน้าบ่ามันบ่าตอนนั้นก็ไข่บ่มีหยังลงไปน่ะ ความสันทานมันบ่สูงบันได
พากันไปซักยาแล้ว
เห็นไปสักยา
หมอเดือน
จะไปนอนไข่บ่ไปถ่าได้เนาะ
มันกินมันบ่ถือกับพามันไป
นี่แหละ
พัดไปบาดสององศา ลุงหอมีบ่
หมอเดือน
มองอยู่บ้านมันก็มี
หมอเดือนกับผักอยู่ได้
หมออยู่บ้านก็มีเลยค่ะ
หมอ
อยู่หน้าบ้านเนาะ
มาซักยาบ่แห้ง
คือก่อน
น้ำโพก บรรณโพก
มันปวดมันคัน
เพื่อนพวกหัวเรียบร้อย
ตอน
มน
นั้นมันก็เช่าที่ชักนะ
อืม
น่ะ มันก็ชักรถหรือว่า
โอ้ยอยากได้โซลาร์เซลล์ไปหดข้าวโพดเด้ ลูกพี่น้องน้ำก็แห้งแห้งพี่น้อง
ลวก
เนี่ย
ฝนตกมาใส่กันกระเทินฝนก็ได้
ยืนสุดโอ้ยโอ้ยจักโศกหาหยัง
โอ้ยบ่แห้ง
ซองหายังลูก
หาแถวอ่อยป่ะ
จักโศกหาหยัง
เออมึงดูซองซองหายัง
หาเป็นไงอ่อยบ่ลูก
เอาห้องห้อง ห้องเบิ้ง เอาห้องพ่อใหญ่มากินน้ำเอา
จักจั่นปีนี้น่ะกินน้อยเดียวเนาะ
บ่ได้
เบิด
มาหายไปเลยเนาะ
ยังอยู่ด้านหมอ
ไอ้บ่โอ้ยแม่คันลูก
ไปเล็กน้อย
หลายคนเนาะแซ่บ
ไอ้เด็กน้อยลูกว่าเจ๊บ่มากินบ่เจ๊มาสดที่
ไปคนหนึ่งไปเอาไปหมูห่อนกันเลยนะ
เอาเลยเอาเลย
อย่าเลย
น้อยกินเขาเองก็บ่ได้มาหลายปีเด้อแกงหน่อไม้
สดสดอยู่บ่ เฮาคือการซื้อคันเฮากินแบบ
ข้าวนอนห่อไหนเองสุดอยู่
หุงข้าวให้ได้ซุ หุงข้าวแล้วมาเทข้าวหุงแล้วอันนั้น
ลงหาแล้วกินบ่
กินซะนั่นแหละ เออเนี่ยสร้างเขาก็มักเนาะ
เอาบ่ได้หลายปีเลยได้แกงหน่อไม้
เราเขาก็มากิน
ใช่ ยังลูก สดยังอันนั้นน่ะ
จุ่มยังในหน้าผากแดงเลย
บางครั้งสดยัง สดยัง เออ
นั่งแล้วก็สุดกันเลยเฮ้ย
เลยจะพาว
โอ้ยเป่าพ่อ
ขึ้นมาได้เพื่อสิเตรียมเขาใส่ผักค้าบนเห็นนั่นเล่งไว้แล้ว
เออเห็นปะคะ
โอ้ยจะเผาเสร็จก่อนเลย ผักขากันเลย
หมอรวดนะ
มันสิลวก กินมาผักคาเด้
นะใช่ลูกสาวหลานนะลืมแล้วสิมึงดูฮะ สิสิ นะสิใส่ตัวเองนะบ่ะ ลืมแล้ว บ่ได้มาหาดูแล้วลืม
อัน ว่าพุ่นพักคาแต่กับฝนตกนี่มันปลูกงามแต่นะเฮ้ย
บ่งามบ่ตัวนี้
ห้องแม่บอกเต้นนะบอกเต้นเขาบ่ได้ครัวเลยมา
บ่แม่นบ่ได้ตัดทิ้งระดับ ต้องตัดออกได้มันยังโป่ง
มันตรงใหม่เนาะ
เออ ผักขา
ทอดจะไข่กะขากได้เฮ้ย
อืม โอ้ย
ทอดจะไข่กะขากได้ปลาคา
ป้าตัวเป็นยังมันนั่น ใส่มัน
โอ้จักสุดยังดี อืมอืมโอ้บ่ได้จะเกลือตักก็ได้ ฮะ
เฮ็ด
อืม
กินกินหรอกมาทำ
บ่แม่
อืม อืม
โอ้ยเชิด
โอ้ย
กลัว ตั้งใจนะเห็ดนั่นไข่แล้วบัดนี้บ่หายแล้ว
อืม
เอาต้นใหญ่คือ
อืม
อ่ะสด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 ตะหน้ามัน สดตะหน้ามันกินตอนพันได้ โอ้ยจักสุดในใดดิ อืม อืม
สุดก็ได้
อืม
แต่ว่าจะโตเนาะ
อืม ใช่
ตัวหนึ่งบ่
เดือนนี้ ตัวหนึ่งก็10 โล
ซื้อเนี่ยบ่
ซื้อตลาด
ยัง มันบ่พอบ่
เรือ
อืม
ตัวแดงน่ะเบิด ตัวขาวยังซ้ำหนึ่ง
อืม
หลังจากที่เบิดคนน่ะยังซ้ำหนึ่ง
โอ้ยตัวแดงมันหมดเลย
ซ้ำห้ามมันเลยเอ้ยห่อย ห้ามใหญ่เติบแล้วเลย
จักเขาเจ้าเอาลงวัดเขาลงมาลงอาหารอยู่หาบริที่แดง
เออ
เอากินแต่ดะนั่น
อืม
โอ้ยนั่งกระขากระบาดนี้นะนั่งยังย่ออยู่
หย่องย่อใส่ละ
อืม อืม
ไม่เขาไปเอากินที่เขาหมักอยู่ข้างใน เขาบอกให้กินผักแหวนห้าม
อืม
กินผักบง โอ้
เอาอยู่ใช้มีผักแหวนนะ
ผักแหวน อ้าวในหน้าเด้ในหน้ามัน
มันอยากเบิดมันบ่อยากมา
มันได้ดูดน้ำลง
เอ
มัน
ไม่ได้
อ
ถึกน้ำนะบ่เว้าแล้ว
ดูน้ำ
อืมอืมอืม
โอ้ย
ให้มาอีกที่เกียน
แซ่บบ่
อืมอืม
ฮะ เออโอ้ย
โอ้ย อืม
กินแล้วก็อาบน้ำเลยเจ้าน่ะเด้อ
อืม
เปื่อนแห้ง
อืม
โอ้ย
อืม
อืมว้าเออ
เต็มบ่วงบาดนี่
ไอ้แน่บ่เก็บ เอามันตีท้องมันสิอิ่ม
อืม
ท้องใหญ่ใช่
สดสดสด
ต้มยังก่อน
ต้มปลาดุก
แบบสวยพี่น้อง
แกง จีก็แซ่บนะ
เออแกจะจุจีใส่กับแม่ขนุนเนาะ
พบกันใหม่พี่น้องขอบคุณหลายที่มารับชม
เมี่ยงไม่ขนุนบอก
อ้าวเขาขัวอยู่บ่
เบิดละเด้
เออข้าอยู่รอกันขัวเดี๋ยวให้มันหนาวกิน
ของแซ่บมาสิให้น้า